สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะไปทำงานกัน aDaywithJanen เพื่อนถอนชาวจักรแลในรถขอโทษค่ะน้องนั้นบ้านเหรอคะ
บ้านค่ะรถบ้าน
ทำงานกับบริษัทนี้ต้องลำบากเดินเอง เดินค่ะเดินน้องระวังรถระวังรถใช่ไหม วันนี้เราก็ยังไม่จบค่ะ จะไปต่อค่ะ ยังจะไปต่อ พูดต่อ ไม่เห็นเลย วันนี้นะคะ เรากำลังจะเดินทางไปทำงานกันแล้ว เย้ อยากเข้ากล้องอะค่ะ โอ้โหอากาศวันนี้อากาศเย็นมาก โอเค
คิดว่าอยู่ญี่ปุ่นอะ
ไปค่ะขึ้นรถ สวัสดีค่ะเราอะสายมาก เพราะว่าเรา
เพราะอะไร
อะมีลูก
อีนี่
เรานัดเขา9 โมงเรา9 โมง
รู้สึกแย่ถ้าถึง2 ซีและอีฟก็บอกว่า เออ ไม่ได้ตั้งใจนะ เพราะว่าอีนี่มันสายจริงๆยังไม่รู้ตัวด้วยนะ
คือน้องคนนี้
เปล่านะ ไม่สายนะ
วันนี้มี location 2ที่หลักๆก็จะเป็นจอชอีกที่หนึ่งก็จะเป็นคาเฟ่ซึ่งเราจะเอาชุดของร้านเนี่ยไปฮอปปิ้งตรงนั้นแบบน่ารักน่ารักเก๋ๆก็เดี๋ยวช่วยรอติดตามด้วยชุดที่เนนนี่ใส่ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นชุดของร้านเหมือนกัน ตึงตึงตึง
เข้ากับหน้าหนาวมากเลยคนเนี้ย18 องศาก็
ใสๆอะค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่จอชโฮเทลนะคะบ๊ายบายการตื่นสายก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างแย่ แต่งตัวช้าก็แย่ ไม่พอใช้เพื่อนถอนชาวจักรแลในรถ ในที่สุดเราก็ถึงแล้วค่ะ ไปค่ะ
แบบคนแรกของเรา
นางแบบคนแรกของเราขอดูหน้าตาหน่อยได้ไหมคะ ตึงตึง
ฟิลเตอร์มีคิวไหม
อันนี้คือตากล้องประจำร้านนะคะ เดี๋ยวแท็ก IG เอาไว้จ้างได้ทุกงานใช่ไหม รับงานอะไรบ้างคะ ขายตัวเองหน่อย
อ๋อขายแล้วตอนเช้ายังมึนๆอยู่ครับ
อ๋อยังมืออยู่โอเค เดี๋ยวตอนบ่ายมาใหม่นะคะ เริ่มกันก่อนที่หมูชุ
หมูชู่มึงอย่าพูดอย่างนี้
ถ้าเรียกเวลาอ้วนๆแล้วมันทำให้ผอมสังเกตเวลาเด็กที่ชื่อแบบพออ้วนมันดูผอมใช่ปะแต่ก็มีแดดอยู่ อะไรนะคะ อ๋อยังไม่มีใครเรียก วันนี้คืออากาศหนาวมากใช่ไหมคะ ไม่มีแดดเลย พูดอะไรหน่อยค่ะพูดอะไรนะคะนี่นะคะ ในส่วนของการทำงานจ้างในทุกคนนะคะติดต่อตามไปที่
ใช่ค่ะแท็ก IG ไว้ โอเค
ว่างตลอดทั้งปีค่ะราคาพิเศษเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นค่ะ
ว่างตลอดทั้งปี ขายของบรรยากาศในการทำงานวันนี้นะคะ ค่อนข้างเป็นไปด้วยดี แต่ความพีคก็คือวันนี้อากาศประมาณ10 องศาอากาศก็คือเย็น ยังไงติดตามได้ใน IG เลยนะคะ จะมูไปสถานที่ที่สองขอโทษค่ะน้องนั้นบ้านเหรอคะ
บ้านค่ะรถบ้าน
รถบ้าน
รถบ้าน
ไปจ้าเดินจ้าทำงานกับบริษัทนี้ต้องลำบากเดินเองตามตอนนั้น
นี่วันนี้นะคะ เน้นกับจ๋าก็ทำงานหนักมากเลย จริงอ่ะ
<laughs> สองเป็นคนทำเน้นมาเนี้ย
เสียงมึงไม่ใช่อ่ะ
ใช่ไหม ถ่ายทุกอย่างนี่นะคะ เรากำลังจะเดินไปร้านอะไรนะคะ
ไม่รู้มึงเดี๋ยวถามสักครู่นะคะ
ฮูล่าค่ะ
ขออินเสิร์ตเลยค่ะหน่อยค่ะ
แต่เราจะไม่โฆษณาให้เขาเราเสียตังค์เดินค่ะเดินน้องระวังรถระวังรถคือคลิปวันนี้คุณภาพอาจจะไม่ดีเพราะว่าขี้เกียจถือกล้องมากเดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมากินทองสมิธกันนี่นะคะวันนี้เราก็ถ่ายไปประมาณเกือบ
จ๋าจังเลยค่ะ
30 ชุดเนี่ยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในร้านที่2แล้วนะคะแล้วก็กำลังถ่ายอยู่นี่นางแบบกิตติมศักดิ์นั่นก็นางแบบที่จ้างนะ พี่เลขาแล้วก็มีคุณอีฟนะคะแล้วก็มีคุณแพรนะคะ มึงไม่ต้องเปิด แล้วก็มีตรงนั้นนะคะที่เขาแบบชอบมาเดินกันนะคะตรงนี้นะคะก็คือน่ารักกรุบกรีบหรือเปล่า นะคะเสร็จแล้วเดี๋ยววันนี้ตอนเที่ยงเราจะพาทุกคนไปกินทองสมิธกันเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือตรงนี้นะคะอร่อยด้วยตอนนี้ทางนี้หิวมากหิวแบบหิวมากยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าก็เลยจะพาทุกคนนะคะเดินไปที่ทองสมิธก่อนแล้วก็ทิ้งกลุ่มทางนู้นเอาไว้แบบโอ้ my god
จะเป็นกลุ่มที่เราจะได้กินข้าวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราจะไปกินก่อนตอนนี้ส่งคนไปจองให้เรียบร้อย9คนวันนี้หนูจะกินอะไรคะ
เกาเหลาค่ะ
รำคาญเกาลงเกาเหลาอะไรวะกินเส้นกัน กูไงนี่ก็จะเป็นสภาพที่ทุกคนทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยนะคะแล้วก็อร่อยกันมากที่ก๋วยเตี๋ยวที่นี้ นี่น่าจะอร่อยเป็นพิเศษมากมากๆหลังจากได้ออกจากบ้านคืออร่อยมากมากเลยวันนี้หนูจะกินอะไรคะ
เกาเหลาค่ะ
มากเลย
ตอนนี้ก็คือนิ่งไม่มีใครคุยกับใครทั้งสิ้น
เตรียมนอนใช่ไหมคะ
ใช่ ตาจะปิดแล้ว
ยัง
ฝากชุดสวยๆด้วยนะคะ
ไปจ้า ไปค่ะเราจะไปไหนกันคะ
ไปเอาของที่โรงงานค่ะ
โอเคไหนฝากโรงงานหน่อยค่ะ
จานี่นะคะรับตัดชุดแล้วก็รับสร้างแบรนด์ค่ะใครอยากมีแบรนด์เสื้อผ้าแบบพวกเราก็ติดต่อเข้ามาได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวพาไปดูละกันเพราะว่านี่ตัดชุดไว้ของ Janen เหมือนกัน
นี่นะคะก็คือรับตัดหลายอย่างมากเดี๋ยวจะมี detail ให้ดูเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ จ้างได้นะคะจ้างได้
จ้างได้นะคะรับผลิตแบรนด์
ตั้งแต่ผ้าเอยแบบเอยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มี pattern ด้วยแล้วก็มี guideline สามารถสอบถามได้ตั้งแต่เริ่มแบรนด์แบบไม่มีอะไรเลยมาตัวเปล่าแล้วก็มาคุยกับเขาที่นี่ ตรงนี้ค่ะก็มีให้ตั้งแต่เลือกผ้าเลยว่าชอบแบบผ้าประมาณไหนมีตัวอย่างผ้าให้สับเสร็จคือไม่ต้องไปเดินซื้อเองแล้วก็แปะป้ายจัดการทำให้ทุกอย่างคือสับเสร็จอะมาที่นี่ก็คือจบมาตัวเปล่าแล้วก็อยากได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้อยากทำนี้ขอคำแนะนำสร้างแบรนด์ได้ทำชุดเพื่อนเจ้าสาวชุดเจ้าสาวมาคุยได้นะคะตั้งแต่ปริมาณน้อยไปถึงปริมาณตั้งแต่ขั้นต่ำ5ตัวก็ทำให้ค่ะ
15ไอ้สัส
โอ้โห แรงมันเหลือเนาะ เราก็ไม่ได้จบนะคะ นี่ก็คือนักปั้นค่ะ นักเรียนของเขา
และ นักเล่นของเขา
เบื้องหลังพี่แอร์นะคะ ที่ทุกคนถามมาว่า เอ๊ะทำไมพี่แอร์เต้นเก่งจังเขาซ้อมค่ะ ส่วนฝั่งทางนี้นะคะ กองผ้าของเขาค่ะ นี่ก็เป็นเน็ตไอดอลมือทองที่แบบสามารถจ้างได้ทำทุกอย่างแบบ นี่เขาทำจริง ๆเขาลบหน้าใหม่
Production เองด้วยจัดแจงเอง
ลบเองมือถือตั้งใหม่ คือทุกอย่างแบบเห็นไหมคะว่าเขาทุ่มทุนขนาดไหน ถ้าไม่จ้างเขาจะไปจ้างใครคะ วันนี้เราก็ยังไม่จบค่ะ จะไปต่อค่ะ ยังจะไปต่อ ไปค่ะ ขึ้นรถค่ะ
นี่นะคะงานสุดท้ายของวันนี้ คือเราจะไปถ่ายชุดที่ ขายนะคะหนูใส่เสื้ออยู่นะคะ
ตัวนี้นะคะของ Janen นะคะ ไปซื้อได้นะคะ
เดี๋ยวจะไปถ่ายพระอาทิตย์ตกกันนะคะส่วนอันนี้งานตัดก็น่าจะรอแป๊บหนึ่งเนาะ
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันที่นั่นค่ะ เดี๋ยวพาไปดูวิวพรีวิวนะคะ
Romancing, and it's making me weak like no one else, like there's no one else in the world. I'm under your spell.
ไป
กูต่อ
แล้ว ไม่เห็นเลย
มึงก็สั่นน้ำตาจะไหลแล้วเนี่ย
มึง ไม่ร้องไห้แล้วเหรอ
ถูกแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว ดอกไม้อันนี้ให้ ถือว่าเป็นเนื่องในโอกาสสำคัญ อยากจะบอกว่าขอบคุณกับทุกอย่างที่ทำให้ตั้งแต่วันแรกเลยอะไรเงี้ย ขอบคุณจริงๆอะไรเงี้ย แล้วก็นบก็ต้องขอบคุณพระเจ้าไงที่สร้างผู้หญิงที่ดีคนนี้มาให้นบขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้เราสองคนเนี่ยได้เกิดมาเป็นคู่กันนบก็ สัญญาว่า จะรัก แล้วก็จะให้เกียรติ แล้วก็จะจับมือเบบี้แบบเนี้ย ไปตลอด แต่งงานกับนบนะคะ
แต่งค่ะ